ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่าง ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และได้ประกอบพิธีมุทิตาสักการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 85 ปี หลวงพ่อทัตตชีโว โดยมีประธานกล่าวคำถวายพานพุ่มสักการะ ได้แก่กัลยาณมิตรเอ็นดูเขียวชะอ้อน และกัลยาณมิตรสิริเพ็ญประมูลทรัพย์ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ได้เปิดกรวยสักการะหลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ พิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรทวีและกัลยาณมิตรเอ็นดูเขียวชะอ้อน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลนะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรดารัตน์แสงอรุณ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธ โดยมีกัลยาณมิตรพัฒนาพงษ์และกัลยาณมิตรสุลิสาพุ่มทิม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรอุไรวรรณ สติงเฟลโล ไกรฤกษ์ และกัลยาณมิตรดวงใจไกรฤกษ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญ เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในโอกาสต่อไป จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ซึ่งกิจกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน สาธุชนทุกท่านต่างปลาบปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้